คือแว่นสายตาทุกคนจะคิดว่าเป็นแก่เป็นป้าแต่อันนี้ไม่เป็นแฟชั่นขึ้น สวัสดีค่ะซีแนมสุนทรหรือว่าซีแนมอดีต เอ เอฟ หนึ่ง Academy Fantasia รุ่นหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกว่าแว่นอันเก่าที่ใส่อยู่อะค่ะ ก็นานแล้ว ไม่รู้ว่าค่าสายตาเราเปลี่ยนไหมเพราะว่ารู้สึกใส่แล้วมันเริ่มไม่สบายตา ก็เลยอยากที่จะแบบเปลี่ยนแว่นด้วยแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ใหม่ด้วย คือเหมือนคราวที่แล้วอะรู้สึกมันเหมือนวัดมาแล้วเอ๊ะไม่ค่อยตรงอันแล้วมาที่นี่คือวัดปุ๊บก็เลยเหมือนการปรับเปลี่ยนค่าสายตานิดหน่อยเหมือนคราวที่มัน over ไป ที่เราวัดไปมัน
ครับ
over เกินไปคือสายตาเราไม่ได้สั้นขนาดนั้น ก็เลยเริ่มสงสัยว่าแล้วทำไมคราวที่แล้วเขาถึงวัดไม่ตรงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการ drop ลงนิดนึงค่ะรอบนี้
แต่ drop แล้วมองสบายตามากขึ้นเนาะ
สบายตาขึ้นค่ะ เพราะถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าใส่ over มากๆ มันอาจจะทำให้เราเหมือนมีการเพ่งมากเกินไป มีการใช้สายตามากเกินไป เพราะว่าแนมจะมีอาการในเรื่องของตาล้า ตาเหนื่อย ตาเมื่อยหนักพอสมควร ก็เลยถามเขาว่า เอ้ย เราสามารถใส่ drop ลงมา ให้มันใกล้เคียงสายตาเราได้ไหม เพราะเราก็ไม่ได้อยากใส่แว่นที่มันสายตาเยอะเกินไป ก็เลย drop มานิดนึง แต่แนมเนี่ยเหมือนมีค่าสายตายาวนิดนึง ก็เลยจะเป็นในเรื่องของเห็นบอกแนะนำว่าเป็น iSense Plus จะทำให้เราเหมือนว่าลดการเพ่งของสายตาเวลาดูระยะใกล้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราสบายตา ลดการตาล้า ตาเพลียตาเหนื่อยหรือการปวดตาจากการใส่แว่น อย่างตัวแนมเนี้ยเราไม่ได้อยากใส่แว่นบ่อยๆ เพราะว่าอาจจะทำให้ใส่แว่นแล้วหนักตาปวดตา ตัวนี้จะลดการเพ่ง หรือว่าอย่างแนมเนี่ยทำงานแบบ work from home ไลฟ์เป็นหลักใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นหลัก ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ใส่แว่น แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่แว่นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ได้เลย ลดแสงต่างๆ ลดการเพ่งจอต่างๆ ได้ดีขึ้นทำให้เราสบายตามากขึ้น
แอบเห็นนิดนึงครับว่ามีการเลือกเป็นฟังก์ชันในการออกแบบปรับสีด้วย
ใช่ ปกติไม่เคยเลย เพราะว่าเราใส่แว่นแบบอยู่แค่ในบ้านหรือเปล่า แต่พอมีการใช้เลนส์ที่ปรับเปลี่ยนแสงได้ คือเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว เราไม่อยากใส่คอนแทค เพราะว่าหลังๆแนมเริ่มรู้สึกว่าแนมมีปัญหาที่ใส่คอนแทคบ่อยแล้วเจ็บตา อยากให้แว่นสายตาอันนี้มันตอบโจทย์สามารถใช้ทำงานหน้าคอมก็ได้ หรืออยากออกจากบ้านออกไปเลย แล้วมีแดดแล้วมันสามารถกรองแสงได้ด้วย ก็เลยเลือกแสงตัวใหม่แล้วเลือกสีใหม่ด้วย
ว้าวสีอะไรครับ
ใช่ ruby ค่ะ ตอนแรกก็นึกในใจเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสีชา สีน้ำตาล สีเทาเราก็ไม่อยากเปลี่ยนไม่ชอบ แต่พอบอกว่ามีสีใหม่ ruby รีบเลือกเลย ชอบมากเพราะเป็นคนชอบสีชมพูสีม่วงอยู่แล้ว แล้วมันดูเข้ากับกรอบแว่นของเรา เราใส่ออกไปข้างนอกแล้วมันดูมีความเป็นแฟชั่นมันน่ารัก
แล้วกรอบแว่นที่เลือกคู่กับตัวรูบี้ตัวนี้กรอบอะไรครับ
ของโบโลนค่ะ เป็นตัวใหม่มันกึ่งกึ่ง cat eye สีอมม่วงชมพูเบาๆขอดูได้ไหมคะ
ในในทีมงานขอดูนิดนึงครับ
<laughs> นี่ค่ะเป็นสีแบบชาๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเข้ากับ ruby มันน่าจะแบบเวลาใส่ออกไปข้างนอกมันแต่งตัวแบบสปอร์ตก็ได้แฟชั่นก็ได้ คือแว่นสายตาทุกคนจะคิดว่าเป็นแก่เป็นป้าแต่อันนี้ไม่เป็นแฟชั่นขึ้น
อยากสอบถามความประทับใจกับน้องๆที่ให้บริการคุณซีแนมวันนี้นิดนึงครับ
น่ารักมากเลยดูเป็นแบบ cozy cozy ทุกคนดูแลดีมากแล้วก็ไม่คิดว่าน้องวัดค่าสายตาละเอียดขนาดนี้ ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยไปมา ละเอียดแบบว่าวัดค่าไกลใกล้ วัดแสง วัดเอียง รู้สึกว่าประทับใจมาก คุ้มค่ากับการเดินทางมา ตอนแรกคุณแม่ถามทำไมไปตัดแว่นไกลจังอะไรเงี้ยต้องมาค่ะต้องมา
เดินทางมาเป็นยังไงบ้างครับ
สบายค่ะขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวลงถึงเลย
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังสนใจเข้ามาใช้บริการที่นี่บ้างครับ
อยากจะแนะนำนะคะหลายๆคนที่รู้สึกว่าอยากจะตัดแว่นใหม่หรือยังไม่เคยตัดแว่นอยากให้ลองมาใช้บริการที่นี่ดูค่ะซึ่งจริงๆเดินทางไม่ได้ยากเลยแล้วที่นี่นะคะมีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมากๆเลยแล้ววัดสายตาบอกว่าละเอียดมากค่ะแล้วก็การบริการเนี่ยคือดีมากๆดูแลเราแบบว่าโอ้เป็นญาติมิตรครอบครัวเลยค่ะแล้วก็อยากให้เปิดใจลองมาใช้บริการที่นี่ดูค่ะรับรองได้เลยว่าจะกลับไปได้แว่นสายตาที่คุณชอบถ้าเกิดมาตัดร้านนี้อยากได้การบริการที่ดูแลแบบว่าละเอียดยิบดูแลได้ถูกต้องตรงสายตาแล้วก็บริการประทับใจขอให้มาที่นี่รับรองชอบแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะฝากเพลงสักท่อนหนึ่งไหมครับ
ว้าย <laughs> ไม่เป็นไรเสียดายเพลงใหม่มันกำลังจะออกแต่ว่ามันยังไม่ได้
เอาไว้วันมารับแว่นอาจจะสักท่อนหนึ่งก็ได้
อ่าสักท่อนหนึ่งได้ไหมได้ไหมโอเคได้ค่ะ
ได้ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ